สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจะมาทำเมนูเปียกปูนกะทิสดค่ะสำหรับตัวเปียกปูนกะทิสดเนี่ยนะคะ ก็จะไม่เหมือนกับเปียกปูนทั่วๆไปที่เราเคยรับประทานกันนะคะ แต่ว่าเปียกปูนกะทิสดเนี่ยตัวเขาจะเป็นแบบนุ่มๆนะคะ ทานคู่กับหน้ากะทิที่มีความเค็มค่ะ รสชาติก็จะกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ส่วนผสมเมนูเปียกปูนกะทิสดส่วนที่1 แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ น้ำปูนใส และน้ำใบเตย เดี๋ยวไปดูส่วนที่2กันค่ะ ส่วนผสมส่วนที่2 กะทิ แป้งสาลีอเนกประสงค์ และเกลือ ส่วนผสมครบแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกของการทำเปียกปูนกะทิสดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวของเปียกปูนกันเลย นี้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งมันค่ะ แล้วเราก็จะใส่ อันนี้เป็นน้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ อิงก็จะนำใบเตยนะคะมา ผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็ปั่น แล้วก็คั้นเอาแต่น้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำปูนใสใส่ลงไปด้วย ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ เราก็จะคนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันก่อนนะคะ ยังไม่เปิดไฟนะคะ เราต้องคนให้มันเข้ากันดีก่อนนะ สำหรับตัวเปียกปูนนะคะ วันนี้ที่อิงทำเนี่ยจะไม่เหมือนกับเปียกปูนทั่วๆไปที่คุณผู้ชมเคยทานนะคะ เพราะว่าเราจะกวนให้เขามีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะนิ่มสักนิดนึงนะคะ จะไม่แข็งเหมือนที่เราเคยทานนะ เราก็จะคนให้น้ำตาลปี๊บ ไม่เป็นก้อนนะคะ สักนิดหนึ่ง ตอนนี้มันยังเป็นก้อนอยู่เลยนะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราถึงจะ เปิดไฟนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใช้ไฟกลางนะคะ แล้วเราก็จะกวนไปเรื่อยๆ ให้แป้งนะมีลักษณะข้นหนืดนะคะ ค่ะเดี๋ยวอิงจะขอตัวไปกวนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเปียกปูนของเรานะคะ ก็เริ่มข้นแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้ เราก็จะกวนต่ออีกสักนิดนึงนะคะ เนี่ยมันก็เริ่มจะได้แล้วล่ะ สำหรับไฟนะคะ ใช้เป็นไฟกลางถึงไฟอ่อนนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะ เพราะว่ามันอาจจะไหม้ได้ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวเปียกปูนของเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะปิดไฟค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำหน้ากะทิกันค่ะ ถ้าเราทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ตัวของเขาก็จะมีความข้นมากกว่านี้นะคะ ข้นขึ้นอีกสักนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำหน้ากะทิกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของหน้ากะทิกันเลยนะคะ อันนี้ใส่ลงไปเลย แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เราจะยังไม่จุดไฟนะคะ เราจะคนให้แป้งสาลีละลายก่อนนะ เพราะว่าถ้าหากเรา จุดไฟเลยเนี่ย มันจะทำให้แป้งสุก แล้วมันก็จะเป็นก้อนนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนสักนิดนึงนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆให้เกลือละลายนะคะ แล้วก็ให้แป้ง ที่ยังละลายไม่หมดนะคะ ละลายด้วย สำหรับการที่ใส่แป้งสาลีลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่ว่า มันจะทำให้ตัวหน้ากะทิของเรานะคะ มีความข้นขึ้น สำหรับตัวหน้ากะทินะคะก็จะออกเค็มนะ เพราะว่าเรานำไปราดลงบนตัวขนมที่มีรสชาติหวานเนี่ยเวลาทานคู่กันก็จะมีความกลมกล่อมนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ กะทิของเราก็ได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ ทั้งตัวขนมแล้วก็ทั้งตัวหน้ากะทิของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอิงจะนำขนมนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยของเรานะ ใส่ลงไปเลย เขาก็จะมีลักษณะเป็นแบบข้นๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนเหมือนเปียกปูนที่เราเคยทานนะคะ แล้วเราก็นำกะทินะคะที่เราทำไว้นะคะราดลงไปข้างบนเลย ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเปียกปูนกะทิสดของเรานะคะ เป็นเมนูที่แปลกนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะ แถมรสชาติเนี่ยกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ สามารถติดตามชมสูตรแล้วก็วิธีการทำอย่างละเอียดนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ